เราต้องรู้จักวัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบแรกนะครับก็คือ อันนี้ก็คือน้ำกระเทียมดองนะครับ แล้วก็มันมี2ส่วนนะครับ ส่วนของน้ำเชื่อม กับส่วนของของผสมที่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนแรกนะครับจำไว้นะครับ เราจะใช้น้ำกระเทียมดองนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขวดเนี้ยขออนุญาตใส่แว่นนะลองดู ประมาณลิตรนึง
เดี๋ยวต้องเช็ดใช่ไหม
เนี่ยลิตรกี่ลิตร
รอพักหนึ่งแล้วค่อย
เอาพูดง่ายๆว่าขวดนี้แหละ
อ่ะ
นะครับ850กับน้ำตาลทราย1กิโลนะครับฟังกันดีนะครับ
อ่ะประมาณโดยประมาณนะ
ค่ะ
อันนี้1ขวด1 ขวดน้ำตาลกิโลเป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คือส่วนผสมส่วนที่1นะครับเขาเรียกว่าน้ำเชื่อม
ครับ
นะครับ และไอ้สองส่วนเนี้ยนะครับส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2จะประกอบด้วยนะครับก็คือ น้ำมะนาวนะครับถามว่าทำไมเราใช้น้ำมะนาวนี้นะครับเพราะต้องเข้าใจว่าน้ำมะนาวเนี่ย ถ้าตามฤดูกาลเนี่ยค่อนข้างจะสูง และน้ำมะนาวเนี่ยพวกสัดส่วนการผสมของโรงงานเนี่ย เขาเรียกว่าความเปรี้ยวมันก็จะคงที่เหมือนกันนะครับเพราะเราก็จะกะได้เพราะส่วนมากโรงงานเนี่ยมันจะมีวิธีการทำค่อนข้างจะเป็นมาตรฐาน
ฮะ
เราใช้ยี่ห้อฟ้าไทยนะครับ
ฮะ
อันที่2นะครับก็คือน้ำปลาทิพรส นะครับอันนี้สัดส่วนจะบ่อยจริง
ต้อง ต้องเป็นทิพรส
ทิพรสนะครับเพราะความเค็มของน้ำปลาแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ถูกต้องครับ
เราให้แนะนำให้ใช้ส่วนนี้ดีกว่า
ฮะ
นะครับ อันที่3นะครับ เน้นนะครับใช้พริกขี้หนูสดแหละ
อ่าพี่ขี้หนูสวน
ขี้หนูสวนนะครับอย่าใช้พริกจินดาพริกจินดามันจะเหม็นเขียว
พี่ขี้หนูสวน อ่าถูกต้องครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้กระเทียม
ครับ
มันมี2แบบกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนนะครับแต่เราเน้นกระเทียมไทย
ฮะ ฮะ
ทำไมต้องเน้นกระเทียมไทยเพราะหนึ่งกลิ่นของกระเทียมไทยเนี่ยจะกลิ่นดีกว่ากระเทียมจีนเยอะนะครับโอเคนะ ก็หลักๆเท่านี้นะครับ วิธีการทำนะครับมาดูกันเลย อันนี้ผมคงไม่ได้ผสมให้ดูนะครับ
ครับครับไม่เป็นไร
ให้เราใช้ น้ำมะนาวดอง1ขวด
กระเทียมดอง
น้ำเทียมโทษที
850 มิลลิกรัม
กระเทีย มดอง1ขวด
น้ำตาล1 โล
กระเทียม 1ขวดแล้วก็น้ำตาล1กิโล ผสม ให้เป็นน้ำอย่างเนี้ย
น้ำเชื่อม
ไม่ต้อง ไปเคี่ยว ความร้อนอะไรเลย
โอเคครับ
ขนาดนี้นะครับอันนี้เขาผสมไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตามที่ครูเขาบอกเนี่ยอัตราส่วนครูจะเน้นคำว่า1ต่อ1นะครับเรามาดูกันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับเมื่อเรา ผสมน้ำเชื่อมเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย นะครับก็ต้องละลายนะอย่าไปต้ม ไม่เข้าความร้อนอะไรเลยให้ละลายอย่างนี้จบแล้วน้ำเชื่อมตรงเนี้ย เขาเรียกว่าจะเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอีกหลายๆอย่าง ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเดี๋ยวครูเขาบอกอีกทีว่าเขาจะสอนอะไรเพิ่มให้
อืม
ตัวนี้คือตัวแปรสำคัญนะครับเขาเรียกว่าน้ำเชื่อมซึ่งสูตรนี้ครูเคยบอกว่า ตอนที่ครูได้จาก ผมจำไม่ได้โรงแรมอะไรไม่รู้ แพงมากแค่การผสมน้ำเชื่อมเท่านี้แหละซึ่งเขาไม่บอกกัน
อืม อืม
เอ๊ะทำไมมันอร่อยจังคือตรงนี้แหละแต่ผมจำไม่ได้ว่าโรงแรมอะไรถ้าจำไม่ได้ก็เชอร์ตันนะถ้าจำไม่ได้แกเคยบอกอยู่นะครับ แล้วมาดูวิธีการทำนะครับ จำไว้เลยว่าเราต้องผสม1ต่อ1 1ต่อ1ก็คือภาชนะที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ภาชนะ ขนาดไหนก็ได้ คือบางคนอาจจะทำกินเองหรือทำขายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ขอให้ภาชนะที่เราใช้ก็คือ ทุกส่วนต้อง1ต่อ1นั่นก็หมายความว่า เมื่อเราผสมน้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะครับโอเคเราจะเริ่มทำน้ำจิ้มแล้ว เราก็หยิบภาชนะอะไรมาก็ได้ ที่เราคิดว่าเราโอเคอยู่วันนี้จะทำแค่ปริมาณนิดเดียว คือ1เราเริ่มเลย ใช้พริกขี้หนู1ส่วน นะครับ แล้วก็ กระเทียม1ส่วนโดยใช้ภาชนะตัวเดียวกันเนี่ย
ตวง
ผสมกันเท่ากันนะครับ
เท่ากันโอเค
แล้วก็ น้ำมะนาว1ส่วน
เท่ากัน
น้ำปลา1ส่วนหลังจากนั้นก็มาปั่นนะครับการปั่นจะมีการปั่นสองครั้ง โดยที่ปริมาณที่เรา รวมเสร็จแล้วเนี่ยผสมเสร็จแล้วเนี่ย ปั่นครั้งแรกนะครับขอให้ปั่นละเอียด นะครับ ให้ละเอียด ครั้งที่2ไม่ต้องละเอียดเราต้องการให้มีเนื้อของพริกอะไรเนี่ยอยู่ด้วย นะครับก็คือหยาบๆสังเกตลองดูขวดนี่เห็นไหมครับมันจะมีเนื้อพริกเนื้ออะไรอยู่ด้วยเราต้องการให้เป็นอย่างนั้น ครับบางครั้งเรากินแล้วเหมือนถ้าเป็นละเอียดยิบเลยเนี่ยมันก็โอ้โหมันไม่น่าทานเข้าใจไหมครับเพราะนั้นเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับมีใครสงสัยบ้างไหม
ค่ะ สงสัยค่ะ ที่บอกว่าปั่นครั้งแรกให้ละเอียดนั่นหมายความว่า
ครับ ก็คือหมายความว่าสัตราส่วนผสมเนี่ยเราผสมภายในภาชนะตัวเนี้ยนะครับใส่หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะใส่
ค่ะ ค่ะสี่รายการนี้ใส่
แล้วเราก็ตัก ก็แบ่งครึ่งแหละเรากะเอา
อ๋อ
นะครับส่วนที่1ให้ละเอียด
ค่ะ
ส่วนที่2ให้หยาบก็คือจบแล้ว
อ๋อคือยังไม่ปั่นทั้งหมด
ครับก็คือ
อ๋อ
ก็แบ่งครึ่ง
แบ่งเป็น2ส่วน
แบ่งแค่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับแค่นั้นเองครับ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้น ผมก็เทลงไปเลยเนาะนะครับมาดูกันเลยครับ นะครับกระเทียมก็เท่ากัน
ค่ะ
โอเคนะ ผ่านไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเชื่อมก็1ส่วนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ใส่ลงดูเลยนะครับมาดู โอเคครับมีอะไรอีก
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลานะครับก็เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยผสมตรงนี้ เท่ากันเนาะ
ค่ะเท่ากัน
เราอะไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นเท่ากันเลย ไม่ยากนะครับง่ายนิดเดียว มันมีอีกตัวหนึ่งผงชูรสถ้าเราทำขายก็ต้องใส่
อ๋อ
ต้องใส่นะคะ
ครับ แต่ว่าก็
ผงนัวก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่ที่ผงชูรสดีกว่า
ใช้ผงชูรสดีกว่า
ใส่หนึ่งถ้วยเลยใช่ไหม
ครับแต่หนึ่งมันจะไปถึงนั่นเอาแค่นัวๆพอ
นั่น เอาที่มันอร่อยดีกว่า
เดี๋ยวหัวล้าน เห็นนะครับก็เท่ากันไหมครับ
ค่ะ
1ส่วน
ค่ะ
ขาดอะไรอีก
มะนาวค่ะ
แค่นั้นนะครับ ถามว่าเราใช้นี้ประหยัดกว่านะครับดีกว่าเพราะว่าต้นทุนก็หยุดก็คงที่
อืม ค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็เราก็มาผ่า ที่ ขนาดนี้ เดียวนะครับนิด
เอานิดค่ะ
นิดเดียวพอ
นิด
มาดูการปั่นนะครับ อันนี้หยาบๆพอเนาะ ไม่มีเนื้อของพริกเนื้อของกระเทียมด้วย แต่ก็ต้องไม่ถึงกับหยาบมากหยาบมากเดี๋ยวเนื้อกระเทียมใหญ่ๆคนไม่น่ากินเนาะ เจ๊พอไหม พอไหม